รายงานการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ดิฉันขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่องโครโมโซมและ DNA ของสิ่งมีชีวิตด้วยเทคนิคการสอน DNA โมเดลสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แนวคิดในการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย 1. ปัจจุบันการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนครูผู้สอนต้องเป็นโค้ชกระตุ้นการเรียนรู้ให้นักเรียนเกิดความรู้มีความสามารถและพัฒนาตนเองจนเกิดสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับนักเรียนและสามารถเข้าสู่เวทีการวัดผลประเมินผลในระดับต่างๆ อาทิเช่น การวัดประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอบโอเน็ตการสอบพิซซ่าเป็นต้น และเชื่อมโยงความรู้สู่การนำไปใช้ในการดำรงชีวิต 2. ครูผู้สอนมีความประสงค์ให้นักเรียนเข้าใจธรรมชาติของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่คิดว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องยากหรือไกลตัว แต่ให้นักเรียนคิดว่าวิทยาศาสตร์คือแหล่งความรู้ที่อยู่รอบตัวเรา โดยดิฉันใช้เทคนิค DNA โมเดลในการจัดการเรียนรู้เพื่อช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ การจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิค DNA โมเดลเป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกด้วยธรรมชาติการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ทางวิทยาศาสตร์ และส่งผลให้เกิดผู้เรียนเกิดสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ และสมรรถนะหลักทั้ง 6 ด้าน โดย D มาจาก Dimensions of Scientific Literature ความฉลาดรู้ทางวิทยาศาสตร์ N มาจาก Nature of Science ธรรมชาติการเรียนรู้ของวิทยาศาสตร์ และ A มาจาก Active Learning การเรียนรู้เชิงรุก ซึ่งการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิคการสอน DNA โมเดลรวมกับวงจร PDCA เพื่อตรวจสอบและพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นจากแผนการวางแผน 1. ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรและสมรรถนะหลักและสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์สำหรับผู้เรียน 2. ออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ 3. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิค DNA โมเดลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สอดคล้องกับคุณสมบัติของนักเรียนในศตวรรษที่ 21 ต่อด้วยดูการปฏิบัติ คือจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุกครูผู้สอนคอยกระตุ้นการเรียนรู้สร้างคำถามและสถานการณ์เชิงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ให้นักเรียนฝึกคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ สืบเสาะหาความรู้ และลงมือปฏิบัติเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอยู่เสมอ
เราจะมาเรียนกันเรื่อง
การสกัด DNA จากผลไม้
ผลไม้ที่เราจะนำมาสกัดวันนี้มีด้วยกัน มีอะไรบ้างลูก
สตรอเบอรี่ ส้ม สตรอเบอรี่ และหัวไก่
แต่ว่ามีอย่างที่อย่างที่ห้าค่ะ
กีวี
นำผลไม้ อันนี้หั่นไว้ให้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในถุงเราก็หาอะไรบด บ บดเพื่ออะไร
ให้ผนังเซลล์แตก
พืชทุกชนิดมีผนังเซลล์แต่สิ่งมีชีวิตเช่นหมูหมากาไก่คนมีผนังเซลล์ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ผลลัพธ์ของการจัดการเรียนรู้ นักเรียนระดมความรู้หรือนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้มาอธิบายนำเสนอและอภิปรายร่วมกันเพื่อหาข้อสรุปที่ถูกต้องได้
เมื่อเราได้น้ำผลไม้แล้วนะคะ เราจะใส่น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ เราใส่น้ำยาล้างจานลงไปเพื่ออะไรคะ
เพื่อขจัดไขมัน
จากนั้นเราจะใส่เกลือนะคะ เราใส่เกลือเพื่อขจัดโปรตีนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แอลกอฮอล์ค่ะ
เพื่อเร่งความตกตะกอนค่ะ
นอกจากนี้นักเรียนสามารถนำความรู้จากการเรียนมาปรับประยุกต์และเชื่อมโยงความรู้กับการทำแบบประเมินต่างๆ เชิงปริมาณนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร้อยละ 91.67 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องโครโมโซมและ DNA ดีขึ้น เชิงคุณภาพ 1 นักเรียนมีความรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดรายวิชาวิทยาศาสตร์และเกิดสมรรถนะหลักของผู้เรียน 2 นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี